ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ คนที่เคยสักลายมือกับหมอปุณไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวดีๆวันนี้กันครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตให้แนะนำตัวครับผม
ค่ะ ชื่อนัทนะคะ อยู่นครปฐมค่ะ
ครับคุณนัทนะครับ ขออนุญาตเรียกคุณนัทเนาะคุณนัทได้
นัท
ก่อนอื่นเลยรู้จักกับเพจหมอปุณได้ยังไงครับ ได้รู้จักหมอปุณได้ยังไงเอ่ย
อ่ารู้จักกันทางเพจอะค่ะเพจในเพจก็คือมันลอยมาหน้าเฟซตอนแรกคิดอยู่ว่าจะสักที่ไหนดีพอเห็นหมอปุณปุ๊บแล้วหมอก็ชอบทำบุญถือศีลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นคนชอบทำบุญเหมือนกันก็เลยติดตามหมอปุณแล้วก็มาสักกับหมอปุณเลยอยู่เพชรบุรีใกล้ๆนครปฐมเพชรบุรีเนี้ยค่ะก็เลยมา
ครับ อืมก็ ก่อนหน้านั้นทำทำงานอะไรครับทำอาชีพอะไรยังไง
ก็เป็นเซลล์แล้วก็ค้าขายอะค่ะ ตอนแรกก็คือลูกค้ายังไม่เยอะเท่าไหร่ พอสักปุ๊บอ่าตอนแรกอะค่ะที่ที่ยังไม่ได้สักก็คือมันจะมีปัญหาทางการเงินติดขัดแล้วก็อุปสรรคอื่นๆลูกค้าเบี้ยวเงินด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะโดนเยอะเลย พอสักไปครั้งแรกดีขึ้นค่ะครึ่งปีเมื่อสิงหาเมื่อสิงหาปีหกสี่ที่สักไปก็คือดีขึ้นชีวิตก็ราบรื่นขึ้นหมอปุณก็แนะนำให้ไปทำบุญ ทำบุญที่แนะนำให้ไปไหว้พระราหูไหว้พ่อหลักเมืองแล้วก็ทำบุญใส่บาตรที่หมอแนะนำมาค่ะก็ทำเรื่อยมาคือชีวิตดีขึ้นแล้วก็ถูกลอตเตอรี่ห้าใบค่ะ
<laughs> นี่ล่าสุดใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
<laughs> ใช่ค่ะล่าสุดถูกห้าใบเลยลอตเตอรี่แล้วก็เลยคิดมันจางแล้วอะค่ะก็เลยมาสักอีกครั้งที่สองค่ะก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบสามมกราคม
อ๋อ อืม ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยี่สิบสามมีนา
เนาะก็ อยากให้ฝากครับพี่นัทอยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลังลังเลกำลังตัดสินใจอยู่หรือกำลังแบบเลื่อนดูมาดูคลิปเห็นคลิป
ค่ะ
นะครับ
ก็ไม่ต้องลังเลนะคะดีมากเลยค่ะอันนี้นัดมาครั้งที่สองแล้วนะคะดูค่ะ
โอเค
ไม่เจ็บนะคะแล้วก็ชีวิตปังปังเฮงเฮงขอให้มาค่ะถ้าชีวิตดีขึ้นยอมแค่ไหนเจ็บแค่ไหนไกลแค่ไหนก็ขอให้มากันนะคะ
ครับก็ก่อนหน้านั้นหมอหมอก็จะสักก่อนสักเนี่ยหมอจะทำนายดวงให้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะทำนายดวงวิเคราะห์วันเดือนปีเกิดก่อนนะคะ
เนาะ ครับ
ใช่ แล้วก็แม่นมากด้วย
เอ่อคุณนัท คุณนัทสักมากี่ปีแล้วครับก่อนก่อนหน้านั้น
หกหกเดือนค่ะ
หกเดือนนะครับ
อันนี้มาซ้ำครั้งที่สองก็คือสักไปเดือนสิงหาปีที่แล้วปีหกสิบสี่
อืม
อันนี้เดือนมีนาปีหกห้าก็ประมาณ ครึ่งปีแล้วค่ะก็มาสัก
อ๋อ
เพราะมันจางแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจ
<laughs> ครับโดยโดยการใส่พันครูเท่าไหร่ครับ
ค่ะ หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันบาทนะครับรวมในนั้นก็คือการดูดวงให้ด้วยเช็คดวงด้วย
ใช่ ไม่แพง ใช่ค่ะใช่
แม่นไหมครับทำนายดวง
แม่นมากค่ะนี่
โอเคครับ
ค่ะ
เนาะก็วันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นสะพานบุญกับให้กับหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงก็ขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็สาธุครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ